สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำกระทงกันอีกหนึ่งรูปแบบค่ะ เป็นการนำใบออมเงินออมทอง หรือใบบอนสี ใบบอนด่างก็ได้นะคะ มาพับเป็นกลีบทำกระทงกันค่ะ ใช้ใบบอนสีหรือใบบอนด่างได้นะคะ ตัดตรงกลางเลยค่ะ เส้นกลางใบเราเอาออกเลยนะคะ ใบที่มีขนาดใหญ่เราจะตัดได้4ชิ้นนะคะ ข้างละ2ชิ้น ส่วนใบตองฉีกกว้าง3เซน ยาว6เซนค่ะ ใบบอนใช้ด้านที่เราตัดก็ได้นะคะ หรือริมใบก็ได้ค่ะ วางให้พอดีกับใบตองเลยค่ะ ใบบอนมีลักษณะบางและนิ่ม เราจะใช้ใบตอง วางซ้อนประกบกันอีกชั้นนะคะ ใช้ด้านนอกค่ะ ทั้งสองด้าน วิธีการพับแบ่งครึ่งใบตองก่อนนะคะ วางใบตองต่ำกว่าใบบอนเล็กน้อยค่ะ จับตามที่มือท่านถนัดนะคะ ท่านที่ถนัดด้านนี้ก็ทำด้านนี้ก่อนก็ได้ค่ะ พับลงมาค่ะ ให้เป็นมุมฉาก พับลงมานะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เราเพิ่มสีสันโดยการใส่กลีบเลี้ยงกล้วยไม้นะคะ เจียนออกเล็กน้อยค่ะ วางให้อยู่ตรงกลาง ปลายห่างกันประมาณ7มิลค่ะ เวลาพับกะด้วยสายตาเราดูจุดกึ่งกลางนะคะ ออกมาด้านนี้ประมาณ 1.1 เซนค่ะ จากจุดกึ่งกลางออกมาด้านนี้ 1.1 เซนค่ะ กะด้วยสายตานะคะ พับลงมาให้เป็นมุมฉากค่ะ ทั้งสองข้างเท่าๆกัน ความกว้างก็ประมาณ2เซนกว่าค่ะ ใช้แม็กเย็บ ถ้าเรากะขนาดของกลีบไม่ถูก มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เคยทำคลิปไปแล้ว ใช้ไม้บรรทัดกับปากกาค่ะ ทำเครื่องหมายบนนิ้วมือเรานะคะ จุดกึ่งกลางด้านข้างออกมา 1.1 จากจุดกึ่งกลางมาอีกข้างหนึ่ง 1.1 ก็เท่ากับ 2.2 เซนนะคะ เราก็ขีดไว้ค่ะ เวลาพับกลีบ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เอามาวางนะคะ ตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ วิธีการแบบนี้จะทำให้งานเราทุกชิ้นเท่ากันค่ะ ซึ่งเวลานำไปติดกลีบจะง่ายขึ้น ตัดหยวกกล้วยมานะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 3 นิ้วครึ่ง ความสูง 2 นิ้วค่ะ ตรงที่เป็นเหลี่ยม เราใช้มีดคมๆนะคะ ตัดออกหรือปาดออกค่ะ รอบเลยค่ะ การติดกลีบวางตามความสวยงามของงานค่ะ ติดด้วยตะปูหมุดนะคะ ติดกลีบตามที่ท่านถนัดค่ะ วางกลีบให้ชิดกัน มุมสองข้างนี้เท่ากันค่ะ ชั้นที่1ติดเสร็จแล้วค่ะ ติดชั้นละ 13 กลีบ เราจะติดทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ วางกลีบชั้นที่2 สับวางระหว่างกลีบค่ะ ค่ะ ตรงมุมนี้พอดีเลยค่ะ ค่ะ มุมแถวแรกนะคะ ติดกลีบครบ 5 ชั้นแล้ว ด้านล่าง เราอาจจะใช้ใบบอนหรือใบตองก็ได้นะคะ รองแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านบนตกแต่งด้วยดอกไม้ หรือจมูกกล้วยไม้ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ